ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ยากที่สุดที่พวกเราเคยเจอมา แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องผ่านมันไปด้วยกันให้ได้ เพราะเราพร้อมอยู่เคียงข้างไม่ทอดทิ้งกัน อยู่เคียงข้าง ร่วมพลัง ร่วมแรง ร่วมใจ จับมือกับทุกภาคส่วน ให้เรามีแรงสู้ไปด้วยกัน อยู่เคียงข้าง รวมน้ำใจ ช่วยเหลือกันในวันที่ลำบากที่สุด เพื่อคนที่เขาต้องการมากที่สุด อยู่เคียงข้าง รวมแรงใจ เป็นกำลังใจให้แก่นักสู้ ผู้เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อถอย อยู่เคียงข้าง ร่วมกันปกป้อง ให้พวกเราก้าวผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างปลอดภัยที่สุด Central Retail พร้อมอยู่เคียงข้างคนไทยทุกคน แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน